โอ้โหวิ่งมาแล้ว ผมนี่ลงรถเลยทีเดียว เฮ้ย เฮ้ย ตายเลยเหรอ มา แค้นจากตาเมื่อกี้ครับ แค้นมาก วันนี้มาเต็มยศเลย เป็นนักฆ่าล่าหัวเลยครับ ผมจะมาล้างแค้นแทนเพื่อนของผมนะ ที่ได้โดน เจ้า Boss เนี่ย สับเข้าไปกลางหัวเมื่อกี้ครับตายเลยฮะ โอ้อย่าหาทำนะครับคุณผู้ชม แนะนำให้ไปเป็นตี้ใหญ่ๆนะ4คนเนี่ยผมว่าโอเคเลยล่ะ หมัดเดียวเมื่อกี้ผมนี่ร่วงเลยอ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู จุดคบเพลิงด้วยนะครับว่ามีอะไรนะ ตัดเลยเนาะ ตัด เอาครับตัดมาที่แคมป์อีก เมื่อกี้เราตัดไปนะครับอย่างรวดเร็ว นะมาดูกันว่ามีอะไร ระดับก็เป็นฟักทองนะหัวผีแล้วก็เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยวิ่งไล่ด้วยวะ เฮ้ย เอาว่ะเปิดโลกPUBGอีกแล้วหมา Resident Evil อีกแล้วครับคุณผู้ชม เฮ้ยวิ่งไล่วะวิ่งไล่วะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเอาปืนก่อน ต้องฟัดกันหน่อยแล้ว นะต้องเหนื่อยต้องเลือด ต้องเหงื่อออกกันหน่อยครับ จะมา เหิมเกิมอย่างนี้ไม่ได้ มาโอเคก็มา จัดมาให้หมด M416 มา ถังน้ำมันมาด้วยเฮ้ย M4 ดิ ไปครับไปฆ่ามันกันเถอะ มาอาวุธครบมือ มาวิ่งมาไอ้พวกหมา เอาระเบิดไปกินก่อนไหมล่ะ เอาไปกินก่อนไหมล่ะ มาดิ มาดิ มาดิครับมาดิ ไอ้อ้วนมานี่เลย ตาย มาดิเฮ้ยระเบิดใส่พวกตัวเอง มาดิ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย สไปเดอร์แมนนะ เหมือนใน Resident Evil เลยอะ Resident Evil นะต้องพูดให้ถูกด้วย ไปครับ ทำไมกล่องยังไม่เปิดตายหมดแล้ว เฮ้ยหมดแล้วกล่องเปิดมีอะไรวะ โอ้โหยิงแทบตาย แม่ หมดละไม่มีอะไรแล้วครับคุณผู้ชม ก็มีบอลลูนลูกโป่ง ยิงได้ไหม ไม่แตกด้วย นะตัดไปฆ่า Boss เลยดีกว่าปะ ไหน Boss อยู่ไหน เรียกมาหน่อย นะมาล้างแค้นว่ะ มาดิ มาล้างแค้นว่ะเฮ้ย เข้ามาดิ โอ้โห ทำไมมันอึดอย่างนี้วะเนี่ย วิ่งมาดิ โอ้โหโคตรเร็ว มันก็เร็วเกิน โอ้โห ไอ้เหี้ยตบโคตรแรง นะ โดนซุ่มยิงอีกโอเคครับคุณผู้ชมก็มีมันก็มีแค่ประมาณแค่นี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ